สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ นะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับเจ้ารถดัมคันนี้นะครับ รถ FC นะ เนี่ยที่เราไปลากมาครับ ตอนนี้ FC อยากให้ปล่อยแล้วครับ อยากให้ขายออกแล้ว ทีแรกแกว่าจะให้ผมบิวให้นะ ให้มันกลับมาใช้งานได้ แต่ว่าตอนนี้ FC เปลี่ยนใจแล้วครับ อยากให้ขายออกนะ ก็ให้ผมเปิดราคาเลยนะครับคันนี้ เป็นรถดัมครับ หกล้อดัม ขายตามสภาพเลยนะครับ เล่มมีครับ แต่ว่าหาไม่เจอนะ ก็ขายแบบไม่มีเล่มไปเลย นี่ภายในครับ เกียร์อะไรก็ไม่มีนะ หายหมดแล้วครับ แก้มมี กันชนมีนะครับ นี่กันชน กระบะก็ตามสภาพเลยครับ ฝาข้างมันน่าจะผุหมดแล้วครับ นี่นะ แล้วก็พื้นไม่รู้เขาเจาะทำอะไรนะ เนี่ยครับ ตอนเอาเข้าอู่ตอนแรก พื้นยังไม่ได้เป็นแบบนี้ครับ แต่นี้รอยเขาตัดออกครับ เนี่ยตัดออกเยอะเลย ก็ต้องไปปูใหม่ครับพื้น แต่ว่าคัสซีสวยครับ คัสซีสวย ปั๊มไฮดรอลิกดัมอยู่ครับ กระบอกอยู่นะ น่าจะดัมได้ครับ ยางล้อหน้าก็ระเบิดตอนที่ไปลากมานะครับ ลากมาใกล้จะถึงแล้ว เนี่ยแตกก่อน ประมาณ 2 กิโลนะครับ ก่อนจะถึงตรงนี้นะ ก็เลยลากบดมาเลย ยางหน้าแตกเส้นหนึ่งนะครับ ระบบดัมใช้ได้นะ เครื่องเกียร์อยู่ครับ นี่ครับเครื่อง ตัวนี้เป็น WO4 นะครับ WOCD ครับ เกียร์อยู่ครับ เครื่องเกียร์อยู่ แต่ว่าเครื่องน่าจะต้องรื้อทำใหม่ครับ เพราะว่าเห็นจุกอุดน้ำมันเครื่องเขาเปิดออกครับ ไม่รู้เปิดทำไมนะ ถ่ายน้ำมันเครื่องออก ตอนเอามาผมก็ไปลากมานะครับ เกียร์อยู่ แต่ว่าพวกสายเกียร์ไม่มีครับ ต้องไปเดินใหม่นะ ตัวนี้น่าจะ 120 แรงครับ สภาพโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆ นะ เครื่องเกียร์อยู่ เกียร์ฝากระบอกดำอยู่ครับ ปั๊มปั่นดำอยู่นะ ระบบยกดำก็ใช้งานน่าจะใช้ได้ปกติครับ ตัวนี้เป็นกระบอกยิงหลังนะ ดูเฟืองท้ายครับ เฟืองท้ายใหญ่นะ นี่ครับ ปั๊มปั่นดำ ก็สีสวยครับ เฟืองท้าย ของฮีโน่ครับ ดูรอบๆ ครับ ตั้งแต่ไปลากมาก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะ จอดอยู่ท่านี้เลยครับ คัสซีสวย ประมาณนี้ครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามตามเบอร์นี้เลยครับ ติดต่อหาผมเลยนะ ผมดูแล้วนะครับ ตีคร่าวๆ แล้วก็ ผมตีให้ 60,000 ครับ ใครสนใจรับราคานี้ได้ก็มาดูนะครับ มันได้คัสซีครับ เครื่องเกียร์ก็อยู่นะ แล้วก็เฟืองท้ายคานหน้าก็เนี่ยเป็นตัว 6 น็อตแล้ว มันเป็นตัว 5 คิวแล้วครับตัวนี้ เอาไปซ่อมใช้งานนะครับ ก็น่าจะได้อยู่นะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ใครสนใจติดต่อหาผมเลยนะ มาดูรถได้ครับ อยู่บุรีรัมย์ครับ สวัสดีครับ เอาคลิปนี้อยู่กับเจ้าฮีโน่ของเรา รถดำ FC ครับ มีลูกค้ามาดูแล้ว มาจากไหนนะพี่
จักราช
จักราช
จักราช จักราช
เดี๋ยวให้เขาดูก่อนครับ จะจบไหม ป๋าทม สนใจไหม แกะทำไม
หักหัวอะไรนะครับ โคตรดิ่งกับไป
เอาไปทำอะไรพี่ อีแตนเหรอ
ก็จะไปตัดอีแตน ไปทำอีแตนนี่นะครับ
เอาไปปั้นเป็นอีแตนเนาะ
ครับ เครื่องติดไหมครับ
เครื่องไม่ติด ยังไม่ได้ลองเลยครับ ไปลากมา เขาเปิดไอ้จุกถ่ายน้ำมันเครื่องออก แล้วก็ถอดกรองเครื่อง ไม่มีน้ำมันเครื่องอยู่ ตอนนั้นผมว่าจะลองเลย แต่ผมก้มดูมันไม่มี
แต่เครื่องยังหมุนอยู่เนาะ
หมุนอยู่ มันจะมีเสียงอะไรไม่รู้อะ เก๊ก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 อยู่ ว่าจะเอาน้ำมันเครื่องเก่ามาลองก็ไม่ได้ลอง
ครับ
เพราะว่าไอ้กรองมันหายไง กรองกับจุก
ปีนี้ได้เยอะไหมครับ รถเกี่ยว
รถเกี่ยว ได้เยอะแต่ไม่เหลือ มันลงทุนเยอะครับปีนี้
ตัวใหม่เป็นไง ใช้ดีไหม
ใช้ดี แรงได้ใจเลย
ใจ
มันไวไง วิ่งปืดๆ เลย
ราคาจะเปิดไปนี่ลดได้เยอะไหมครับเนี่ย
ลดได้เยอะไหมเหรอ ประมาณนี้แหละพี่ ถ้าลดก็ไม่เยอะหรอก ช่วยแต่ค่าน้ำมันนิดหน่อย แต่มันได้แล้ว คัสซีมันสวยอยู่ เฟืองท้ายคานหน้าก็ได้อยู่นะ เสื้อเพลาก็ใหญ่อยู่นะ ชุดดำก็
FC ได้เลยเนาะ
ครบครับ เดี๋ยวให้เขาดูก่อนนะครับ ถูกใจหรือไม่ถูกใจก็ไม่ว่ากัน เขาจะเอาไปต่อเป็นอีแตนครับ ไปขึ้นอีแตนดำนะ เข้าท่านะ เนี่ยคัสซีมันได้ครับ สวย แล้วก็ คานหน้าเฟืองท้ายก็ได้นะ เอาไปหัวตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้นะ ไปขึ้นใหม่ครับ ขึ้นเป็นทรงอีแตนก็ กระบะก็ไปตกแต่งนิดหน่อยครับ ฝาข้างใหม่ ปะพื้นนิดหน่อยก็ทำสีสวยเลย ยางก็ใช้เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะ โอเค เจ้าฮีโน่เรายังไม่ไปครับ ยังไม่จบนะ ก็ลูกค้าบอกว่าขอกลับไปคิดดูก่อนนะครับ เพราะว่าราคานี้ก็ เขาก็อยากได้ถูกนะครับ คนซื้อก็อยากได้ถูกครับ คนขายก็ ผมก็ว่าประมาณนี้นะ ราคาประมาณนี้ก็โอเคแล้ว สภาพรถมันก็ยังได้อยู่นะครับ ก็ไม่ว่ากันครับ ก็ต้องกลับไปคิดด้วยครับ ค่าใช้จ่ายนะครับ เนี่ยรถมันก็ต้องไปเช็คเครื่องเช็คอะไรใหม่นะครับ แล้วก็ค่าขนส่งด้วยนะ ค่าขนย้าย มันก็ต้องมีบวกเพิ่มเข้ามานะครับ โอเค สรุปว่ายังไม่จบนะครับ เดี๋ยวรอดูลูกค้าท่านต่อไปนะ เดี๋ยวจะมีลูกค้ามาดูอยู่นะครับ หรือว่า FC ท่านใดสนใจก็ ราคาก็ยังอยู่ที่ 60,000 นะครับ อาจจะเปิดไว้ที่ 60,000 นะ ก็ถือว่าไม่ถูกไม่แพงครับราคานี้ เทียบกับสภาพรถก็ถือว่าได้อยู่นะราคานี้ โอเค ใครสนใจก็มาดูได้นะครับ ยังไม่จบนะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ด้วยใครจากไหน
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ อ๋อ โอ้ อย่างเท่เลยอะ นี่ครับ ลูกค้ามาดูเจ้ารถดำฮีโน่นะ เนี่ย เสี่ยจากปะคำ อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์ พอดีผ่านมาทางนี้ครับ ไปรับรถมาจากศรีสะเกษ ก็เลยแวะมาดูเจ้ารถดำเรานะ คันนี้จะเอาไปตัดครับ โอ้โห มาแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวขอดูหน่อย อุทุมพร ศรีสะเกษ น่าจะจอดนานแล้วครับ ได้ไหม บาท <laughs> อย่างเท่อะ เอาไปตัดอะไรครับ เอาไปทำรถบ้านเนี่ยเหมาะเลยนะ คลาสสิกดีครับ เบาะอะไรยังอยู่ครบเลย เสียดายรถครับ เนี่ยผมก็อยากได้นะ เอาไปทำรถบ้านนะ อันนี้นั่งเฝ้าเลยวะ
<laughs> นั่งข้างหลังครับ
นั่งตรงนี้เลยนะ
ย้ายไปย้ายมาหลายรอบ
เหรอ อันนี้เอาไปไหนประคำ ไปแยกอะไรขาย
ครับ
แล้วพวกตู้แบบนี้ล่ะ
ตู้ จัดเลยครับ มันก็แยกคือกันแหละนะ
ตัดเป็นชิ้นเหรอ
ครับน่าจะ
เนี่ยตู้มันสวยนะ มีเยอะไหม
ไม่เยอะเท่าไหร่
ไม่เยอะที่บ้านที่อู่อ่ะ
รถ
ครับรถที่ซื้อไปอ่ะ
ไม่ค่อยหลายหรอกครับ
ไม่ค่อยหลาย
เอาไปซ่อมด้วยเหรอ เอาสีอะไรอ่ะแล้วทำไมกระจกทำไมมันกระจก
โอเคเดี๋ยวไปดูลูกค้าจะจบไหมรอบนี้
เอาสีฟ้า
เอาไปทำอะไรพี่ไปตัดอะไรอย่างงี้เหรอ
เนี่ย
เนี่ยรถแบบนี้นะ
ที่แยก
ไปแยกตัดเองเลย แล้วสไลด์ล่ะวิ่งเองด้วย
ครับ
โอ้ ธีรพัฒน์สั่งลุยเหรอ
ใช้งานเฉพาะซื้อ แบบ ของตัวเองนะ
รถสไลด์นี่นะ
ครับไม่ซื้อไม่ได้รับงาน
ไม่ได้รับงานเหรอ อ๋อไม่ได้รับจ้างขน
ไม่ครับไม่
เหรอ ทำไมไม่รับขนด้วยอ่ะ
มันวิ่งแต่งานของตัวเองครับ
ซื้อจริงสิมาถึงนี่แล้ว
ไปแยกอะไรขาย
ครับ
เป็นอู่หรือเป็นอะไรพี่รถเยอะไหม
เป็นร้านตามรถครับพี่
ได้ไอ้นี่ไหมได้แบบ ทำรถขายด้วยไหมหรือยังไง
ไม่อะ
ตัดอย่างเดียวเลย
ครับตัดอย่างเดียว ทำลายอย่างเดียวเลย
ทลาย อยู่ในประคำเนาะ
ครับอยู่ประคำ
จากประคำครับ ขายช่องทางไหนกลุ่ม Facebook ใช่ไหม
ครับ ก็บางทีก็ลงตามกลุ่มครับ
มีเฟซไหม
มีครับ
เดี๋ยวขอเฟซหน่อย
ครับ
เผื่อมีอะไรน่าสนใจ เนาะ ครับพี่ โอ้รถสไลด์วิ่ง
ลุง
แต่งานเจ้าของเลยเนาะ
ตู่
แสดงว่าวิ่งแบบวิ่งบ่อยเด้เนาะ
ครับ
ตู่
ซื้อเข้าซื้อออกทุกวันด้วยเนาะ
ปลอดภัยค่ะ
นี่ครับ พี่จากประคำนะครับ มาดู เดี๋ยวจะจบไหมวันนี้ เมื่อวานก็มาดูแล้วเจ้าหนึ่ง
ไม่จบอ่ะ
บอกกลับไปคิดก่อน
พี่ลดหย่อนอีกบ่ได้
ได้เท่าไหร่ล่ะ
เอาจัก 57 ไป
57 เหรอ
เดี๋ยวผมจะมัดจำไว้ มื้ออื่นนะผมเอา
57 เหรอ
ผมซื้อไป ผมอยากได้เพลาอะ เพลามันงามดี
แล้วพวกคัสซีพี่เอาไปทำอะไรอ่ะ
ที่ผมตัดถิ่มเลย
ตัดเลยเหรอ
ครับ
เป็นเศษเหล็ก
แม่นน่ะ ผมก็สิเอาพวกดำพวกหยังมันนะ พวกเครื่องพวก
57 เหรอ
เดี๋ยวผมเอารถคันนี้ไปลงอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาเอา อยู่ใกล้นี่ จากนี่ไปบ้านผม 105 โลเลย ผมอยู่ศูนย์บ้านน่ะ
ถึงประคำ
ไอ้ฮอดประคำแล้วก็ออกไปอีก 3 โลฮอดบ้านผมเลย
อ๋อ
ครับ งั้นเดี๋ยวผมมัดจำเสียครับ
ครับ
มื้ออื่นเดี๋ยวผมก็เข้ามาจ่ายอีก
ได้ครับ มาช่วงไหนอะพี่
ฮะ
มาช่วงประมาณไหน
เดี๋ยวผมโทรบอกอีกทีหนึ่ง
เช้าๆ หรือว่าช่วงบ่าย
เช้าครับ เพราะว่า
ช่วงบ่าย
แม่นครับ น่าจะช่วงบ่ายพุ่น
นั่นแหละ ผมจะได้ออกไปข้างนอกก่อน แล้วก็
ครับ ครับ
นั่นแหละ
เที่ยงๆ บ่ายๆ พุ่นนะ
โอเค อ่ะ จบแล้วครับ เสี่ยใหญ่จากประคำ เอาไปตัดแล้ว
เงินมัดจำแล้วเลย
นี่ครับ เจ้าดำฮีโน่ของเราครับ ไปแล้ว ก็เสียดายอยู่นะ ราคานี้ ซื้อแต่ชุดดำก็เกินคุ้มแล้วครับ จบที่ 57 นะครับ ได้ 57 57,000 ถ้าผมมีตังค์ผมก็จะซื้อเอาไว้เองอยู่นะ เอาไว้ปั้นครับ ขนข้าว ขนแต่ข้าวก็คุ้มแล้วครับ หรือไม่ก็ยกหัวยกเครื่องออก ทำเป็นสาลี่ลากนะ ชุดดำก็ปั่นกับรถไถเลย โอเค อ่ะ เนี่ยนะครับ เฟซพี่แกนะ ใครสนใจอะไหล่ตัดครับ เนี่ย เข้าไปดูได้ เอสโซกระบะซิ่งนะ เฟซนี่เลย เนี่ย คันนี้ก็จะไปตัดเหมือนกัน